เหมือนไม่มีใครรอบกายมีเพียงแค่เราเสียงจากใจ
แล้วถ้ามีอะไรให้พี่ช่วย พี่ยินดีเสมอ ขอบคุณนะครับพี่ชุน ว่าไงพี่ชิด ฮะ
ครั้งแรกกับโชว์ใหญ่ฉลองวันเกิด สิบ ปี Lazada พบศิลปิน T-Pop และดารานักแสดงมากมาย กับโชว์สุดเซอร์ไพรส์ สิบ ชั่วโมงเต็ม พร้อมของรางวัล และคูปองส่วนลดตลอด สิบ ชั่วโมง ยี่สิบหก มีนาคมนี้บ่ายสองถึงเที่ยงคืนที่ LazLive บนแอป Lazada
แม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
หนูทำเพลงโปรดให้แม่อยู่ค่ะ
ทำเพลงเหรอ
นี่ค่ะ
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสที่มี ดี เอช เอ เจ็ดสิบห้า มิลลิกรัมต่อ สาม แก้ว นี่แหละโภชนาการในแบบเอนฟาที่แม่มั่นใจ
เกิด อุบัติภัยขึ้นมาเนี่ยผู้ประสบภัยเนี่ยจะต้องรู้สึกว่าเขาหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว ในมุมของความหมดหวังก็ยังมีเราไง
เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
จากปลาแองโชวีแท้ ปลาหมึกโกจากสควิดแบรนด์
เนสกาแฟซองม่วง หวานน้อย อร่อยมาก หวานน้อย อร่อยมาก อร่อยมาก เนสกาแฟซองม่วงสูตรน้ำตาลน้อย
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ ใหม่ Sunsilk Herbal Fusion สมุนไพร สารสกัดโสม และสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางาม Sunsilk Herbal Fusion ผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ผมใส่ใจทุกก้าวของชีวิตเสริมด้วย Ensure อาหารสูตรครบถ้วน มีโปรตีน โปรตีนมีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ ขอแนะนำ Ensure กลิ่นธัญพืช พร้อมใยอาหาร Ensure ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง
แบคทีเรียอาจเจอได้ทุกที่ ทุกเวลา หยุดด้วยไฮเตอร์ที่มีโซเดียมไฮโปคลอไรต์ซักเช็ด ล้างฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ไฮเตอร์
Nestle Pure Life
So fresh so cool
อยากบอกว่าเธอสะอาดด้วย Intelligent Micro Filter กรองละเอียด ศูนย์จุดสอง ไมครอน Nestle Pure Life สะอาดสดชื่นจนคุณรู้สึกได้ ดื่มเลย
สุนทรีกับทุกรสชาติที่ใจปรารถนา พิถีพิถันเพื่อความอร่อย มีระดับ Allowrie Original Australian Brand
กีโต้เท่สร้างได้ Walk Move Flow Two Tone Series คู่ที่ใช่ คู่ไบคู่กีโต้
ทุกหยดน้ำปลาแท้ ปลาหมึกโกจากสควิดแบรนด์
เต้ยไม่เคยหยุดที่จะลองอะไรใหม่ๆ ครั้งแรก Nesvita Cereal Drink ใหม่ มีใยอาหารสูงและวิตามินซีสูง พร้อมดื่มประโยชน์เต็มๆ อร่อย สองรสลองเลย
ร้อนแหละ ดูออก ร้อนทะลุประหลอดจนหัวแทบระเบิด ร้อนจนอยากจะชิลใจจะขาด
ร้อนจนล้าไปหมดแล้วใช่ไหม แต่ก็ยังชิลได้ง่ายๆ ง่ายแบบนี้แหละ ร้อนแล้วไง เย็นซ่าได้ทุกเวลา ด้วย Sprite
โอ้โห คุณผู้ชมค่ะ ต้องบอกเลยนะคะ ว่าบรรยากาศการดูละครสดๆ พร้อมๆ กันเหมือนเชียร์มวยมากค่ะ เมื่อสักครู่นี้โดยเฉพาะนางเอกของเรา นี่ในทวิตเตอร์นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้คุณสามารถดูสดๆนะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยกันในทวิตเตอร์ได้ ติดแฮชแท็กด้วยว่าเวลากามเทพ อี พี หนึ่ง นี่ในนี้เขาบอกว่าคุณตรีนุชคือละมุนมาก สวยมากนะคะ แต่ก็เชียร์มวยมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อสักครู่นี้มีเออมีเออตลอด นี่ค่ะคุณ คุณพระเอกของเราคะ มีคนบอกว่าคุณนี่เล่นเป็นตัวร้ายหรือว่าตัวดีคะ <laughs> ก็คือมีแววตาแบบว่าดิฉันเข้าใจอรชุนเหมือนกันนะคะ
ไม่เราก็ปกป้องพี่ชายไงครับ สิ่งที่เขาทำอย่างเงี้ยมันมัน
อ๋อปกป้องเนาะปกป้องอ๋อโอเค ปกป้องเขาได้ค่ะ ส่วนคุณพี่ชายก็คือเปิดมาแค่นี้ปั๊บก็คือมีอะไรให้ติดตามกันต่อได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ได้เวลาที่จะไปดูกันต่อลุยค่ะ
ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ซาร่าอ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
นี่อาจเป็นความสกปรกจากความสะอาดที่เราเคยชิน แอปเลือกความสะอาดที่แท้จริง Breeze Excel สูตรน้ำ ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผม พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ และย่อยสลายได้ทางชีวภาพ Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผมใส่ใจต่อโลกเต็มที่
คนที่ฉันรอ สนับสนุนโดยเภสัช Body Whitening Lotion ผู้หญิง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Lazada